มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้องเตรียมปากกามาจด เป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นค่ะพี่น้องล่าสุดหลุดออกมาอีกแล้วสำหรับแบงค์ยี่สิบของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าสำหรับท่านนั้นพอกรรชัยเลสินค่ะพี่น้องถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านอีหลี FC แฟนคลับหลายคนแบบแห่คอมเมนต์กันรัวๆพ่อกรรชัยถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านหลายคนโหเป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะกะคือจังเห็นมันได้บอกไปหลุดแบงค์ยี่สิบของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนกะเตรียมปากกามาจดเลยนะคะสำหรับเรื่องราวมันเป็นจังไหนแล้วหลุดแบงค์ยี่สิบของอุ๋งอิ๋งได้อย่างไร สิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้และสิมาบอกรายละเอียดให้ FC แฟนคลับหลายคนได้ฟังที่หลังเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
จะกลับบ้านแล้วมาวันไหนอ่ะสิบหก
กลับมือเดียว มา
เอาสิบหกก็ไปงาน
สิบห้าสิมาลั่นสกีเพลงนะเพิ่นอยู่บ่สิลั่นเบิด
อ๋อ อ๋อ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  มีเงินจากบาทมาเลย
บ่มีดอกบ่ได้พก
ใส่โหลดบังดู
อุ้ย
โหลดบังดู
แม่
อันนี้แบงค์ยี่สิบนี่คืออุ๋งอิงให้เหรอ
อันไหนที่น้องอิงให้อันไหนแบงค์ยี่สิบใช่ไหม
คืออะไร
เดี๋ยวผมยัดเลยขออนุญาตเอาตรงนะ
โอ้
อันนี้อันนี้คืออะไร
สามุติเลยนะ
แบ่งมันพี่มอนได้พี่มอนเก็บไว้ด้วยนี่
เก็บไว้นานแล้ว ใบแรกๆเลยเหรอ เอา
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังไดเรียกได้ว่าจังๆเลยค่ะพี่น้องพอกรรชัยนี่คือแบบงวดได้กับงวดนั้นมื้ออื่นนี่พอดีค่ะพี่น้องวันจันทร์มีทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะกะหวังว่าคลิปนี้พอสิเป็นแนวทางให้หลายๆคนได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับแบงค์ยี่สิบของอุ๋งอิ๋งปกติแล้วหลายๆคนมักสิบอกว่าแบงค์ร้อยของอุ๋งอิ๋งให้โชคแต่ว่าสำหรับในเทียนนี้ค่ะพี่น้องแบงค์ยี่สิบของอุ๋งอิ๋งให้โชคแต่ว่าบ่แม่นเด้ก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันจำได้ นะคะก็คือสิพากันจำได้สำหรับแบงค์พันของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเป็นคลิปเลี้ยวคลิปสั้นนี่ล่ะนะคะเป็นคลิปที่ทางด้านมานะเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องได้มีการเอากระเป๋าอุ๋งอิ๋งเอามาพ่ายอุ๋งอิ๋งก็เลยบอกว่าอย่าเด้อในหันมีเงินจังสิแหมนะคะในนี้มีเงินพอกรรชัยก็เลยถามไปนะคะว่า ขันมีโชคขึ้นให้เบิ่งแน่อุ๋งอิ๋งก็ชูขึ้นค่ะพี่น้องเป็นแบงค์พันปรากฏว่าให้โชคจริงๆให้โชคแบบเต็มๆ FC แฟนคลับหลายคนพากันเฮลั่นว่าสั่นค่ะพี่น้องอันนั้นก็เป็นแบงค์พันแบงค์พันให้โชคแล้วสำหรับในรอบนี้ค่ะพี่น้องเป็นแบงค์ยี่สิบ เนาะพี่น้องเนาะเป็นแบงค์ยี่สิบนะคะอาจจะให้โชคก็เป็นไปได้มันๆกันทุกคนค่ะพี่น้องแล้วก็ย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งเมื่อสักครู่นี้เสียว่าหลายๆคนอาจจะดูตัวเลขไม่ทันหลายคนอาจจะแคปบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังแอดมินนี่ล่ะจดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขที่กำกับนะคะอยู่บนแบงค์ยี่สิบก็คือ เก้า เอ เก้า สาม ห้า ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ค่ะพี่น้องเอาฟังอีกที่หนึ่งก็จะเป็น เก้า เอ เก้าสามห้า ศูนย์สองหกหนึ่ง ตามนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะแล้วแต่สิพิจารณาค่ะพี่น้อง บางคนไปโฟกัสสามตัวท้าย สามตัวท้ายนี่ก็สิเป็นสองหกหนึ่งบางคนไปโฟกัสสามตัวหน้าจังซี่แหมสามอ่าเก้า สามห้าจังซี่แหมอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ดวงนะคะเมื่อเอาโชคมาให้ขนาดนี้แล้ว แล้วแต่สิพิจารณาบางคนนี่ แอดมินแบบได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับแนวทางไปหลายต่อหลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เห็นเบิดนั่นล่ะค่ะพี่น้องเห็นคลิปเบิดบัดที่นี่ผลรางวัลออกมา ปรากฏว่า ออกอีหลีออกจังๆ บางคนบอกว่าข้อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ซื้อเสียดายจั่งซี้แหมหลายคนว่าจั่งซี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้มันแล้วแต่ดวงอีหลีเดะค่ะพี่น้อง บางคนนี่คือแบบตัวเลขอยู่ต่อหน้าคักๆแต่ว่าบ่ซื้อก็มี แต่ว่าบางคนนี่คือแบบ อ่า ดวงดวงดีคักค่ะพี่น้องแม่นตัวเลขสิไปลี้อยู่ไสก็ตามเพิ่นก็หาซื้อจนถูกเพิ่นก็หาซื้อจนได้วันเถาะในมื้อนี้มันแล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากแชร์ฝากกดไลค์ออกไปนำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคนอื่นๆได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องแบงค์ยี่สิบในครั้งนี้ สิให้โชคหรือว่าสิบ่ให้โชคก็มารอเบิ่งกันมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะพี่น้อง วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุ๊ยบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็วันที่ สิบหก ทางขนมไทยล่ะตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนบอกว่าคลิปนี้ล่ะ นะคะสิไปออกทาง อ่าทางขนมไทยเลขลงท้ายด้วย หกหนึ่งหนึ่งหก ค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะคันซื้อหนึ่งหกนี่ต้องซื้อหนึ่งเก้านำเด้เนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั่นล่ะ ปังๆมั่นๆกันทุกคนค่ะพี่น้องสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเนี่ยนะคะพี่น้องสำหรับในช่วงนี้ก็เป็น อ่าช่วงของการฝึกซ้อมเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่วงของการฝึกซ้อมนะเรียกได้ว่าศิลปินเทิงสาวน้อยหนึ่งเทิงสาวน้อยสองค่ะพี่น้องแต่ละคนคือแบบซ้อมกันอย่างคึกคักเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าสำหรับอ่าในวันที่ ยี่สิบ ที่สิฮอดนี้แหละค่ะพี่น้องเสาร์ที่สิฮอดนี่ล่ะ นะคะในวันเปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับรองเลยนะคะว่าไม่ทำให้ FC แฟนคลับหลายคนผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องแล้วก็ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะพี่น้อง ถอยหลังออกมาอีกก็คือวันที่ สิบเก้านะคะเป็นงาน meeting ถือได้ว่าเป็นมื้อสังสรรค์เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่แบบ หลายๆคนซ้อมกันมาอย่างเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะในวันที่ สิบเก้า ก็สิแบบเป็นมื้อสังสรรค์เป็นมื้อแบบฉลองกันค่ะพี่น้องนะสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนก็สามารถอ่าจองจอง จองโต๊ะกันได้วันเถาะนะคะอารมณ์แบบเป็นโต๊ะจีนนะคะเป็นโต๊ะจีนแล้วก็หลายๆคนก็สิแบบได้อยู่ใกล้กับศิลปินแบบแบบอย่างใกล้ชิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วอ่าวันที่ สิบเก้าผ่านไปตอนหนึ่งโดยวันที่ ยี่สิบค่ะพี่น้องหลายคนบอกว่าไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้าเลยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องยาวๆเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบ หลายคนว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั่นล่ะนะคะตามนั่นล่ะตอนนี้หลายคนคือแบบมีการวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าสิแบบไปอีหยังจังไดเนาะพี่น้องเนาะวางแผนกันแล้วนะคะว่าสิเหมารถกันไปบ่หรือว่าสิไปจังใดจังซี่แหมหลายคนพากันวางแผนกันแล้วล่ะในตอนนี้เรียกได้ว่าสำหรับ FC แฟนคลับของแต่ละศิลปินของแต่ละบ้านฮักค่ะพี่น้องพากันแบบแห่ทำมาลัยให้ศิลปินนะคะกัน รัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจแทนศิลปินค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเอาในราคาตามเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นวันเปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับสถานที่ในการตั้งเวทีค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้เพิ่นก็บ่ทันได้แบบบอกเว้าออกมาอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะว่าสรุปแล้วจะตั้งเวทีไว้หม้องใดคันคันเป็นหม้องเก่าก็คือสนามอ่ากีฬาบ้านแพงบ้านเถาะโกสุมพิสัยนี่แหละค่ะพี่น้องก็มารอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าขออย่างเดียวค่ะพี่น้องในวันนั้นในเรื่องของฟ้าฝนนะคะอย่าสะเกิดขึ้นเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ขอให้แบบเปิดฤดูกาลอย่างสวยงามจนฮอดสอดแจ้งพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาแนวทางมาให้ FC แฟนคลับหลายๆคนได้เบิ่งกันหวังว่าทุกคนก็คือสิมักเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องปังๆมันๆกันทุกคนนะคะสำหรับอ่าคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ